ออกไปแล้วเลี้ยวขวานะครับผม รถครับออกไปแล้วเลี้ยวขวาส่วนมวลชนรอตามรถนะครับผม
ก็ ไป ตามรถก็
เอาละครับนอกจากรถคันใหญ่3 คันเรามีรถคันเล็กมาสมทบ
ลงมาได้นะเพราะว่ามันห่าง Wi-Fi นะ Wi-Fi มันห่างกันถ้าเขาหลงนะ แต่โทรได้อยู่
ถ้าหลงเหมือนนะ
ครับ ครับ นี่แอมมี่
สู้กับองค์คาพยพของเผด็จการทั้งระบอบ ตั้งแต่เล็กตั้งแต่ตัวเล็กๆเช่น250 สว ซึ่งไม่ขึ้นอยู่อายุอานามแล้วไม่ใจว่าย่อมาจากสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสูงวัย
เต็มเลยคลื่นมหาชนเต็มเลย
เวลาที่ดูทีวีเมียผมเห็นหน้ามันนะเลื่อนช่องเลยผมบอกเมียเลื่อนช่องเลย ผมไม่ต้องเลื่อนช่องแล้ว
หน้านั่งลงได้เลยครับหน้านั่งลง ที่ไปถึงแนวแล้วถอยออกมาครับเดี๋ยวเราจะมีตัวแทน ซึ่งได้รับผิดชอบ ที่จะ เจรจา ที่จะเผชิญหน้ากับ กองกำลังตำรวจด้วยตนเองเพราะพวกเรามาขณะนี้ มาด้วยสันติวิธีมาด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์มาด้วยความรักมาด้วยความปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมือง ดังนั้น ขอให้ทุกท่าน รักษาระเบียบวินัย อย่าได้ไปข้างหน้าก่อนขอให้นั่งอยู่กับที่ตอนนี้ขอทุกคนนั่งนะครับ ปล่อยให้หน่วยงานการ และผู้รักษาความปลอดภัยที่เตรียมการไว้จะได้ดำเนินการแทน ขอทุกคนนั่งลงครับปรบมือครับนั่งลงนะครับ นั่งลงครับนั่งลงตอนนี้เลยครับ ข้างหน้าที่นั่งลงแล้วเสียงปรบมือเลยครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมเพรียงกันในขณะนี้ขอทุกคนนั่งลงเลยครับพี่น้อง นั่งลงครับพี่น้องนั่งลง นั่งลงเลยนะครับ นั่งลงเสร็จแล้วส่งเสียงปรบมือเชิญชวนพี่น้องช่วยกันนั่งลงก่อน ในความสนใจไม่มีอะไรทั้งสิ้น เราแสดงความรักและมาด้วยจิตวิญญาณแห่งเสรีชน มาเพื่อให้ประเทศไทยหลุดพ้น จากความสกปรกโสโครกมาเพื่อให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากความยากจนความทุกข์ยาก มาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ที่เคยสูญเสียไปตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เราจะต่อสู้ด้วยสันติวิธี สันติวิธีด้วยความกล้าหาญไม่กลัว หากไม่มีพลังอันใดทำอันตรายหรือทำร้ายพวกเราได้ ทีมการพร้อมหรือยังครับ ทีมงานประชันหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะให้ ทีมงานของเราค่อยๆขยับไปก่อนนะครับพวกเรานั่งอยู่กับที่ก่อน เพื่อเว้นระยะห่างไว้สักพักหนึ่ง เพราะทีมงานของเราข้างหน้าผ่านการฝึกฝน ผ่านสันติวิธีผ่านจิตวิญญาณอันเสรีและความกล้าหาญไปแล้ว